นี่คือนักรบสปาร์ตัน นี่คือพระองค์ แล้วพระองค์ก็มองศัตรู ด้วยความที่ศัตรูอยู่ไกลและตัวใหญ่ พระองค์เลยแน่หอกขึ้นมา โล่ของพระองค์หนักอึ้ง พระองค์เลยทิม พระองค์แน่ด้วยความแม่น พระองค์เลยเจิดอาวุธไป ซึ่งอสูรกายนั้นก็ได้สิ้นลง พระองค์คงสุดยอด เก่งมากนักรบสามร้อยห้าสิบ